เล่าเรื่องผี ตอน ผีในห้องเช่า สบายดี น้องชื่อก้อย อายุ 20 ปี เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริง น้องก้อยเจอมากับตัว เรื่องก็มีอยู่ว่า ย้อนไปเมื่อคราว 3 ปีที่แล้ว ก้อยมาจากบ้านนอก แล้วมาทำงานที่กรุงเทพ เดินทางมาด้วยรถทัวร์ เพราะว่าครอบครัวยากจน พอมาหางานที่กรุงเทพ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานโรงงาน ก้อยก็ต้องทำ เพราะว่าไม่มีทางเลือก งานก็ไม่ค่อยมี ก้อยได้ทำงานเย็บผ้าแห่งหนึ่ง แต่ในโรงงานไม่มีห้องนอนและห้องเช่า เราต้องเช่าข้างนอก ส่วนใหญ่เพื่อนๆ เขาจะมากันหลายคน และเขาจะเช่าอยู่ด้วยกัน แต่ก้อยเดินทางมาคนเดียว ต้องเช่าห้องอยู่คนเดียวเพียงลำพัง พอสมัครงานเสร็จแล้ว ก้อยก็เลยไปหาห้องเช่า ก็เจอห้องเช่าเก่าๆ และราคาถูกมาก เพื่อนๆ เขาไม่ได้เช่ากัน เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันหลายคน ส่วนก้อยต้องอยู่ห้องถูกๆ เพราะอยู่คนเดียว พอก้อยเข้าไปก็ตกราคาประมาณ 600-700 บาท ก็อยู่ก็ใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง เช้ามาก็ไปทำงานปกติ อยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ก็ยังไม่มีอาการที่แปลกประหลาดใดๆ ทั้งสิ้น พอคุณป้าห้องตรงข้าม เพิ่นเลยมาถามว่า หนู หนู หนูเช่าอยู่คนเดียวไหม ก้อยเลยตอบเขาว่า ก้อยเช่าอยู่คนเดียว เพราะมาคนเดียว คุณป้าท่านนั้นก็เลยถามว่า หนูได้ฝันอะไรแปลกๆ ไหม ก้อยเลยตอบเขาว่า ไม่นะคะคุณป้า ไม่ได้ฝันอะไรค่ะ แต่คุณป้าเพิ่นก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ คุณป้าก็กลับเข้าห้องเหมือนเดิมเนาะ ก้อยก็ยังแปลกใจ ว่าทำไมหลายคนแล้วมาถามก้อยว่า ฝันอะไรแปลกๆ ไหม อยู่มาวันหนึ่ง ข้าวของก้อย ปกติจะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่พอกลับมาแต่ทำงานข้าวของก็จะย้ายที่ แต่ไม่กระจัดกระจาย แต่จะย้ายที่วาง ก้อยก็แปลกใจมาหลายวันแล้ว จะเป็นวันเว้นวัน แต่ส่วนใหญ่ก้อยก็คิดว่า น่าจะเป็นหนูหรือสัตว์ต่างๆที่มาย้ายของก้อย แต่ก้อยก็ไม่ได้สนใจอะไร พอมาวันหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกว่า น้องก้อย น้องก้อย น้องก้อยไม่ได้ล็อกห้องไหมหรือว่ายังไง เพราะว่าเห็นคนแก่อยู่ในห้องน้องก้อย ซึ่งเปิดประตูไว้ พอก้อยก็งงเหมือนกันว่า ใครไปเปิดประตูไว้ ก้อยก็เดินไปดู ก้อยเลยเดินไปดู ปรากฏว่าห้องก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิม ก้อยก็แปลกใจหลายครั้งหลายคราว ทีนี้อยู่มาวันนึง ก็กลับไปนอนในห้อง พอจะหลับ ก็เหมือนเห็นคนแก่ยืนอยู่หน้าประตูห้องน้ำ แต่ก้อยก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าสงสัย ตาคงจะไม่ค่อยดี เพราะว่า ไฟก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ หลังจากนั้นก้อยก็ไปทำงานปกติ ก็อยู่มาอีกวันหนึ่ง มีเพื่อนคนหนึ่งก็มาถามว่า ก้อยก้อย ห้องว่างไหม เขาขอมาอาศัยด้วยสักคืนสองคืน ก้อยก็บอกโอเค ก็มาเช่ามาอยู่ด้วยกันเลยก็ได้ เพราะก้อยอยู่คนเดียว และเพื่อนก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันกับก้อย เรื่อง พอย้ายมาอยู่แล้ว พอเพื่อนเขามานอนด้วยคืนหนึ่ง เขาบอกว่ามีคนมาดึงขาเขา แล้วก็มากระซิบใส่หูว่า มึงออกไป มึงออกไป มึงอย่ามาอยู่ห้องนี้ ทีนี้เพื่อนเขาก็สะเดิดตื่นแล้วเขาก็ร้องไห้ ก้อยก็เลยบอกว่าเป็นอะไรเป็นอะไร เขาบอกก้อยอยู่ไม่ได้แล้วเขากลัวเขาบอกว่าอย่างนี้เนาะ เขาก็ร้องไห้ร้องห่มเขาก็เก็บข้าวของหนีจากห้องก้อยไปเลย ก้อยก็ยังสงสัยว่าก้อยทำไมไม่เป็นอะไรได้ไม่เห็นอะไร อยู่ต่อมาทีนี้ ก้อยก็เจอกับตัว มีคนแก่แขวนคออยู่ตรงประตูห้องน้ำ ก้อยตกใจมาก ก้อยเลยเดินร้องไห้ วิ่งร้องไห้ออกไปข้างนอกว่า คุณป้า คุณป้า ช่วยก้อยหน่อย ช่วยก้อยหน่อย คุณป้าก็ออกมา คุณป้าบอกว่าเป็นอะไร เป็นอะไร หนูโดนผีหลอก หลังจากนั้น ก้อยก็ย้ายออกจากห้องนั้นเลย แล้วก็ลาออกจากโรงงานแล้วย้ายหนีไปทำงานที่อื่น เรื่องนี้ก้อยก็พอย้ายออกจากโรงงาน ก็ไปทำงานที่อื่น แล้วไม่ได้กลับไปโรงงานนั้นอีกเลย สรุปเนื้อเรื่องที่ก้อยจะเล่าสู่พี่น้องฟังนั้น คือก้อยไปประสบพบเจอมาจริง แล้วก็ส่งมาให้สาวลาวใต้เล่าสู่พี่น้องฟัง ถ้าสาวลาวใต้เล่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ถ้าไผมีเรื่องหลอน เรื่องลี้ลับ ก็ส่งมาให้สาวลาวใต้เล่าแหน่เด้อพี่น้อง สิขอบพระคุณอย่างงามเนาะ สำหรับเล่าเรื่องผีตอนผีห้องเช่า ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ต้องขอบคุณน้องก้อย ที่ส่งเรื่องนี้มาให้สาวลาวใต้เล่า นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้อง ฮึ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 